โอ้ฉันบอกว่าเป็นเนาะลูกเคยเพิ่น ลูกเคยเพิ่นเอาเงินให้ มันกว่า โอ้ยย้อยๆยิงๆนะลูกเอ้ยอยู่ดีมีแห้งเดินทางปลอดภัยให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าสั่นตัว
โอ้ยเจ้า อยากเอาอยู่แล้วนะโอ้
เปิดอะไรก็ได้พ่อเปิดทีวีเขาดูก็ได้เลย
ดูทีวีไปละไป
ไปดูทีวีละมา
ไปยายเดี๋ยวยายไม่ได้ดูเดี๋ยวกัด
ฮะ
อะไรล่ะลูก
ไอ้โกโก้ก็จริงเหรอไอ้โกไหนอ่ะ โอ้โกโก้กี้ไอ้เหรอ ไหนดูสิยายดูให้ดูสิอุ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะลูก อุ้ยมันออกยากอย่างนี้คนละแผ่นเลยลูกทำยังไงเอาคะ จ้าหนูเอาทำยังไงเอาลูกนี่หนูทำยังไงจ้า โอ้ยหนูโดน ทั้งขึ้นทั้งร่องเลยวันนี้
พอเดี๋ยว
คนสวยของยายเนี่ย ไปจับแก้วนั่นอยู่ในที่นอน
เอาแบบนี้
อยู่ทั้งรถ แก้วเป็นแก้วที่เขาเฮ็ดเฮียอะไรอยู่ในใต้ อ๋อติดตรงนี้เหรอลูก อ๋อ นั่งเอานั่งเอานั่งอ่ะ นั่งยืนน้องเพชรยืน น้องเพชรก็เลยเป็นคนแก่งไงจะเข้าใจไหม คือมันมีสองคน เข้าใจโอเคเข้าใจ ยายเข้าใจโอเค
ใจ
ใจใช่ไหมลูก ใจ ใครทำให้อ่ะลูกเนี่ย เอาไปติดกับตาเล่ไป ไปนู่นไปนอนติดตา ไปสองคนเลยเด้อ ไปติดอยู่ตรงโน้นยายจะทำโอ้ กินฮอทดอกเด้อลูก หนูต้องกินฮอทดอกหนูต้องกินฮอทดอก ที่น้ำมึงย้ายเอาน้ำ ฮัลโหลฮัลโหล น้ำนะ ขวดอายุใส่น้อยนี่ เหยียบอย่างกับบังคับ One two three four five เห็นปะ ตัวน้ำตัวนึงที่ใส่ของ เอาปวดเห็นมันข้างนอกวะ ปวดเห็นไหมคะ
ไม่ประกวดประคอประท่อนประดุกเลย
บางปวดเหรอคะ
ไม่ต้องคิดด่าเลยเนี่ยลูกคิดด้วยกันรักกันนะ
ถ้าเขาตื่นถึงตลาดเขาได้กินนมก่อน เก่งมาก
ครับ น้ำ น้ำหน่อย
น้ำหน่อย
น้ำไหนลูกน้ำตรงไหนมันหน่อย
ตาน้ำหน่อย
น้ำตรงไหนมันหน่อยน้ำตรงไหนมันไหล
ตาตาตาน้ำหน่อย
น้ำหน่อยเลยลูกกินมาหม่ำใช่ไหม เบ๊จะกินมาหม่ำใช่ไหม
อ่ะ
นี่ไง
ยายให้
สวยๆก่อนทุกก่อนทุกก่อน ตั้งแต่ตื่นขึ้นมายังไม่กินนมสักครั้งเลย
เอาหมอนเอาหมอนมาหมอนมาหมอนไม่ถึงหมอนไม่ถึงหมอนมาให้เขา หมอนมาก่อน
ลูก
มันจะตื่นขึ้นว่าได้กินนม เก่งเก่งเก่งอ่ะลูกนะ
กินกิน
อ่ะลูกนะ จ้า
โอ้ยช้อนมันเดียวเนี่ย
เปิดพัดลมสิตาไม่ได้เปิดแอร์